I'll always remember the last day of September, when you and I were closer than we've ever been. The sun was fading slowly, becomes the night.
ครับอันนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ อ่าเขาให้เราเดินหนึ่งชั่วโมงนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับ
เปิดเนี้ยได้แล้ว
มารับเรา
อันเนี้ย
ทำเป็นอ่านได้ ลูกกูเนี่ยทำ
อืม
ที่ที่เราไปนู่นที่ปรานบุรีเราก็ห้อยปูมาด้วยใช่ไหม
เฟส เฟสอ่านว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
ที่ว่า
อ่านว่าอะไร
อะไร
เนี่ย
อันนี้
เออ
แสมทะเล
สแหม <laughs> ปูสแหม
สแมวมันคือสแมวทะเลลูก
นะครับ
แสมทะเล
พี่เฟสบอกแสมทะเลนะครับ ตอนนี้เราก็เดินชมธรรมชาติไปก่อนนะครับ กับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ แหลมผักเบี้ยนะครับ ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
ไปดิเดินไปดิ
ไปกลับก็หนึ่งกิโลพอดีนะครับ
ฮะ
ก็
ดูอยู่เนี่ย
แดดจะแรงๆหน่อย
ไปช่วยอ๋อดูดูทางอือหือเป็นการเป็นงานมากเลย
นะครับ นะครับ องครักษ์พิทักษ์องค์หญิงจะตามข้างหลังนะครับ ข้างหน้าก็จะพิทักษ์องค์ชาย <laughs> อ๋อไม่ใช่องค์หญิงอันนี้ฮองเฮา
ต้องฮองเฮาแล้วอายุเลยองค์หญิงแล้ว
<laughs> ฮองเฮานะฮะ องค์ชาย องค์ชายรองนะครับ ไหนครับโฟโต้สนุกไหมครับลูก สนุกไหมอ่า อะไรครับลูก
เห็นปู มันไม่รู้อะไรปู
ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นปู
โอ้โห ปูนะครับ เราก็ขี้เกียจเอาเลนส์ยาวๆมา
อ๋อ ตกลงไปแล้วมึง อาหารปูอะ นะทิมกี้แล้วมีใครอุ้มมาแล้วแค่นั้น
ปูจะลงรูแล้ว
ภาษาอังกฤษปูภาษาว่าอะไร ฮะ แครบ crab โอเค
ทำไมเขาต้องเรียกแครบลูก
ปลาหมึกอ่ะ ปลาหมึก
สควิตก็ได้
ออกโตพุสอืมไม่ใช่สควิด
ทำไมทำไมภาษาอังกฤษเขาถึงเรียกแครบนะลูก
ค่ะ
ปูอ่ะเพราะปูมันมีกรรไกรใช่ไหมมีมือเป็นกล้ามใช่ไหมมันทำเสียงแคบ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 ฝรั่งก็เลยโอ้แคบแคบ <laughs> เข้าใจยังนะฮะ
มาดิ ไอออกโตปุส
Old statues taking time
มันก็ไปหัวหินอยู่แล้ว
for sweeter things in life. Not sure we've ever had
มีปลาตีนด้วยนี่ยู
that kind of time again.
เห็นไหมปลาตีนกระดึบกระดึบตัวเล็กๆนะ ครับ
Looking back, flipping pages, waiting for the sun to come up.
เราก็ สุดทางเดินเส้น ทางศึกษาธรรมชาตินะครับ
Thinking back, it's been ages, didn't know what we would give up.
ที่เห็นอยู่นี่คือทะเลนะครับ
Day for building forts and trees. Sing a song to the buzzing bee.
กุ้งหน่อย ช่วงนี้นะครับน้ำทะเลลงนะครับนกก็จะหากิน ตาม
Hop on our bikes, head down to the store to buy candy.
ชายเลน นะ ครับ
Let it melt there on our tongue.
ก็ ถ้าสังเกตนะฮะไกลๆก็จะเห็นคน
Laugh till we felt it in our lungs.
เดินทราย
Not sure we've ever had that kind of time again. Looking back, flipping pages, waiting for the sun to come up. Thinking back, it's been ages, didn't know what we would give up. Was it a dream, my love? Remember me, just as I was. Looking back, flipping pages, waiting for the sun to come up. Thinking back, it's been ages, didn't know what we would give up. Was it a dream, my love? Remember me, just as I was.